สวัสดีค่ะ เนื่องจากน้องปุณเนี่ยเหมือนมีน้ำมูกแล้วก็มีเสมหะนะคะ หนึ่งอย่างที่คุณหมอเคยแนะนำไว้เนี่ยคือให้ใช้ หอมแดง แล้วก็เอามาโขกๆแล้วก็เอาสำลีค่ะมาคุกๆเพื่อให้มันได้น้ำแล้วก็มาใส่หู เดี๋ยวไปดูกันว่าแม่เมย์ทำยังไงไปเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เราก็จะเตรียมสำลีนะ คือสำลีใหม่จากห่อนะ อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ขนาดที่จะใส่หูได้เนี่ยน่าจะประมาณครึ่งหนึ่งก็คือ เนี่ยอย่างเงี้ยคือ2ใน4นะ พอดีหูซ้ายขวา แล้วก็เอาสำลีเนี้ยนะคะ เข้าไปเลยในถุง แล้วก็ ขยำขยำขยำให้น้ำเจ้า หอมแดงเนี่ยค่ะออก พอหลังจากนั้นก็เดี๋ยวเราจะเอาไปแอบใส่หูเด็กตอนนอนค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลย
หลังจากที่น้องปุณหลับนะคะ คุณแม่ก็เริ่มปฏิบัติการได้ค่ะ ก็ม้วนๆให้พอดีรูหูเขานะคะ สำเร็จเป็นหนึ่งข้างแล้วค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาพลิกตัวอีกทีนะ แล้วก็ใส่อีกข้างหนึ่งให้เรียบร้อยค่ะ เจ้าสำลีที่เราขยำกับหอมแดงเนี่ย จะช่วยให้เหมือนมันเป็นแรงขับอะค่ะ ทั้งน้ำมูกตรงในจมูกข้างในเนาะ แล้วก็ช่วงคอค่ะ ที่มีเสมหะให้มันหลุดลงไปค่ะ เขาจะได้สบาย สบายมากขึ้นในการหายใจค่ะ ตอนนี้น้องปุณก็พลิกตัวแล้วนะคะ คุณแม่ก็ใส่อีกข้างหนึ่งได้แล้วค่ะ สำหรับเด็กบางคนนะคะ ที่เขาไม่ค่อยคุ้นชินกับสิ่งแปลกปลอม ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่โอเคนะคะ ไม่ได้แย่อย่างน้องปุณก็เป็นเหมือนกัน ก็ต้องค่อยๆทำเวลาเขาหลับอะค่ะ แล้วก็เดี๋ยวให้เขาคุ้นชินโตขึ้นอีกระดับหนึ่งเขาก็จะเข้าใจได้ค่ะ เดี๋ยวมาฟังเสียงหายใจที่ค่อนข้างดีขึ้นนะคะ หลังจากที่ใช้ไป
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีโบราณนะคะที่สามารถใช้ได้ดี เพราะว่าเหมือนพอ จมูกก็มีน้ำมูก เสมหะตรงคอตรงช่วงลำคออย่างเงี้ยนะคะ มันก็ทำให้เหมือนขับให้มันลงไปได้ จะได้หายใจสะดวกกลืนน้ำลายสะดวกค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ